ทวดเก่งนะ
จะจริงนะ ตาจะได้แดงแดง
อ๋อจะได้แข็งแรงใช่ไหม
ตาได้แดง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 
เอาทีนี้ให้ทวดป้อนเองได้ไหมให้ทวดตักเองได้ไหม
ได้
เออลองดูดิ
ลองดูที่
เออลอง
ตัวเราเองได้ไหม
วิทวดเก่งเหรอ
ได้เก่งเนาะ
เยี่ยมไหม เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
เหลืออีกเยอะไหมน่ะ
หน่อยเยอะอยู่
อ๋อ ได้แล้วค่ะนี่เค็ม ได้แล้วอันนั้นให้ทวดให้หมดเลยเอาทวดนิดเดียวนะ
นี่ เรียนนะ เดี๋ยวป่า
อ่ะให้ทวดช้อนเองค่ะให้ทวดช้อนเอง น้องให้ทวดช้อนเองค่ะเอานิดเดียวแล้วทวดเอา
นี่
นิดเดียวแล้วนะ
เดี๋ยวตัวนี้
โอ้
โอ้
เก่งนะ
เจ๋งนะ
อุ้ยหมดแล้วอ่ะน้องถ้วยหนึ่งน้องดูเร็วทวดหมดไหม เย้ตบมือหน่อยเก่ง เยี่ยมด้วย ไหนเยี่ยมอย่างนี้ด้วยเร็ว
แต่บูดเร็ว
อ๋อนิดเดียวอีก เอาตบมือเก่งตบมือให้ทวดหน่อยค่ะเยี่ยมด้วย เยี่ยม สู้ซาสู้สู้ซาซาปาตังกาปาตังกีสู้สู้ซีซีปาตังกีปาตังกา
เจ๊เจ๊เจ๊
สู้สู้ซาซาคันคันเสบเสบสู้สู้เสบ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 คันคันวีดไหนน้องวีดก่อนเร็ว
นี่นี่
วี ด บุ้ม
ไม่อะไรนี่
เอาเสร็จแล้วหมดยังคะในตรวจก่อนเดี๋ยวเอาไปเก็บด้วยล้างจาน เดี๋ยวเอาจานไปล้างด้วยค่ะของทวดไหนแล้ว ไหนเอาของทวดไปล้างด้วยไหนสองถ้วยใช่ไหมอันนี้ ได้แล้วค่ะได้แล้วกวาดขยะเหรอ ไหน
นั่นดูตานะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
บีบันดู
ได้เดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อยเนาะ โอเคไหม น้องโอเคไหมคะ โอเคค่ะ
ไอ้ใบตา
ทวดเอาอีกไหมคะ
ตัวอีกไม่ตา
ไม่เอา
ไม่เอาเลย
อิ่มไหมคะ
นอนเลย
อ๋อนอนเลยเหรอ เดี๋ยวกินส้มโอไหมคะ
เดี๋ยวนอนเอาไม่ตา
ทวดเอาไหมคะส้มโอ
เอาไม่ตา เอา
โอเคนะ
เดี๋ยวปอนไหนนะ
เดี๋ยวน้องปอกให้นะ ส้มโอ
ต้องโต
<laughs> อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวเจ๊ให้ติดก่อน
เคี้ยวให้เสร็จนะ โอ้คำใหญ่เลย อร่อยเนาะส้มโอนะ
นี่
คำหนึ่ง
ทำยังไง นี่นั่น เดี๋ยวเอาตำใหญ่ด้วย
อ่ะ
นี่
ตังก่อนกินมันละ
นี่
โอ้ฝนตกแล้วเนาะ
คนละเรื่องนะ
อร่อยเนาะทวดเนาะ อร่อยไหมคะ เอออร่อยนะสดชื่น เอาน้องเอาของทวดไปกินทำไมไอ้ทวด เอาป้อนให้ทวดเลย หลักกินซะแล้วยะ
อืม เอาละ
นี่ตำแหน่งเลยนี่
อืม
นี่ก่อน
อ่ะ
อ้าปาก อุ้ยทวดเก่งจัง ฝนตกแล้วเนาะ
แล้ว
ใช่ทวดเย็นไหม เอาน้องแอบกินของทวด น้องแอบกินของทวด
นี่ อร่อยไหม
เอ้ยน้องเก็บแอบกินของทวด อย่าสิทวด